คุณผู้ชมคะเหลืออีกเพียงวันเดียวค่ะจะครบ 2 ปีของการก่อรัฐประหารขึ้นในเมียนมานะคะ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมาไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะ แต่คุณทิพย์ตะวันสิ่งที่คาดหวังก็คือการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในปีนี้ตามที่รัฐบาลทหารประกาศเอาไว้ไหมคะ
หลายคนเชื่อว่าแบบนั้นนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดที่รัฐบาลทหารเมียนมาเองเขาออกมาประกาศค่ะว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ผ่านการประกาศกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ค่ะ ถ้าพลเอกอาวุโสมินอองไลน์นะคะ ไม่ต่ออายุประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะสิ้นสุดลงในวันนี้ออกไปอีก นั่นหมายความค่ะว่าภายใน 6 เดือนนับจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเมียนมาจะต้องจัดการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อหารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะคะ แม้ว่าในตอนแรกค่ะกองทัพเมียนมาจะประกาศจัดการเลือกตั้งภายใน
2010 ခုနှစ် ပါတီစုံ ဒီမိုကရေ စီအထွေထွေ ရွေးကောက်ပွဲ
1 ปีหลังการรัฐประหารท่ามกลางเสียงวิจารณ์
2015ခုနှစ် ပါတီစုံ အသွင်ကူးပြောင်း ပေးခဲ့ ပါကြောင်း ဦးစွာ ပြောကြား ပါတယ်။
และการกดดันจากหลายชาตินะคะ แต่สถานการณ์ความรุนแรงในประเทศที่ไม่มีทีท่าว่าจะยุติลง
ကိုယ့် နိုင်ငံရဲ့ စံပေါ်မှာသာ ယူပြီး သွားရတာ ဖြစ်ကြောင်း
ทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาต้องประกาศเปลี่ยนไทม์ไลน์การเลือกตั้งค่ะไปเป็นระหว่างช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิงหาคมนี้แทนนะคะ
မိမိတို့ အနေနဲ့ လွတ်လပ်ပြီး တက်ကြွတဲ့ ဘက်မလိုက် တဲ့နိုင်ငံခြား သွားရန် ဖြစ်ကြောင်း အဲဒီလိုဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့ အတွက် မမေမာကြားရမှာ မဲစာရင်း မှားယွင်းမှုများကိုဖော်ထုတ် ဆောင်ရွက်မှာ ဖြစ်ကြောင်း
ด้านคอการเมืองเมียนมาค่ะเขาประเมินกันว่าการเลือกตั้งทั่วไป
ပြည်ထောင်
น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมก่อนที่ฤดูฝนจะมาถึงนะคะ ซึ่งจากสถิติในอดีตทางการเมียนมาค่ะมักประกาศวันเลือกตั้งก่อนวันจริงเนี่ย 3-6 เดือนค่ะ ดังนั้นเราไม่น่าจะต้องรอลุ้นกันนานนะคะ ถ้าจะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาจริงๆ ซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนมากขึ้น จากการประกาศกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ค่ะ เนื้อหาหลักๆของกฎหมายฉบับนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่ต้องการจะส่งสมาชิกลงสมัครรับเลือกตั้งระดับประเทศค่ะ โดยเขากำหนดว่าทุกพรรคนะคะ ไม่ว่าคุณจะหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่ จะต้องลงทะเบียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งภายใน 60 วันค่ะ ไม่เช่นนั้นจะถูกยุบพรรคนะคะ ขณะที่การกำหนดจำนวนสมาชิกพรรคที่สูงถึง 100,000 คนค่ะ ก็ทำให้กฎหมายฉบับนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากีดกันพรรคเล็กนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าในกฎหมายฉบับเก่าเมื่อปี 2010 ที่กำหนดเอาไว้เพียงแค่ 1,000 คนเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนการกำหนดให้ต้องมีสำนักงานในอย่างน้อย 150 เมืองจากทั้งหมด 330 เมืองทั่วประเทศภายในระยะเวลา 6 เดือน แล้วคุณต้องมีเงินก้อนใหญ่นะคะ อยู่ในบัญชีธนาคารรัฐ นี่แทบจะทำให้เหลือพรรคหน้าเก่าที่เข้าเกณฑ์เนี่ยเพียงแค่ 2 พรรคเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือพรรค USDP ที่เป็นปีกการเมืองของกองทัพแล้วก็ NLD ขององซานซูจีค่ะ ที่ตอนนี้สมาชิกจำนวนไม่น้อยถูกจับนะคะ หรือไม่ก็อยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ นักวิเคราะห์ค่ะเขาเห็นตรงกันว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวออกมาเพื่อสนับสนุนพรรค USDP และตัดแข้งตัดขาพรรคการเมืองฝ่ายค้านนะคะทั้งที่ USDP ต้องการที่นั่งเพียงแค่ 26% เท่านั้นค่ะก็เพียงพอแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากเพราะว่าตอนนี้ USDP มีเสียงสนับสนุนอยู่ในมือแล้วถึง1 ใน 4 ของทั้งหมดนะคะซึ่งเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญปี 2008 ค่ะโดยปัจจุบันมีพรรคการเมืองที่ลงทะเบียนในเมียนมาก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ประมาณ 91 พรรคแต่เขาเชื่อกันเขาว่ากฎหมายฉบับใหม่น่าจะทำให้จำนวนไม่น้อยต้องล้มหายตายจากไปหรือแม้แต่ NLD เองนะคะที่อาจจะต้องถูกยุบโดยปริยายค่ะหากไม่ได้ลงทะเบียนซึ่งก่อนหน้านี้อดีตพรรครัฐบาลพลเรือนเคยประกาศเอาไว้แล้วนะคะว่าจะคว่ำบาตรการเลือกตั้งที่รัฐบาลทหารจัดขึ้นค่ะ นอกจากการเลือกตั้งรอบใหม่จะถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใสเสรีและเป็นธรรมแล้ว อีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ค่ะนั่นก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้จะจัดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ความรุนแรงที่ขยายวงกว้างการจัดการเลือกตั้งในสถานการณ์แบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ นับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารมีผู้เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงไปแล้วมากกว่า 2,900 คนนะคะนักเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารถูกจับกุมตัวแล้วก็ควบคุมตัวไปแล้วไม่ต่ำกว่า 31,000 คนค่ะประชาชนอีกมากกว่า 1,200,000 คนต้องอพยพหนีไฟสงครามแล้วก็การกวาดล้างแต่การใช้ความรุนแรงไม่ได้เกิดแค่จากฝั่งของภาครัฐเท่านั้นนะคะ ข้อมูลจากสื่ออย่างอิรวดีเขาอ้างอิงเอกสารการประชุมต่อต้านการก่อการร้ายของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รั่วไหลออกมาเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะเขาชี้ว่าหลังรัฐประหารเมียนมาเผชิญเหตุรุนแรงมากกว่า 17,000 ครั้งนะคะในจำนวนนี้ตำรวจ จับมือใครดมไม่ได้เนี่ยกว่า 10,000 ครั้งคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นเนี่ยคือย่างกุ้งที่ต้องเจอกับเหตุระเบิดไปแล้วเนี่ยมากกว่า 900 ครั้งค่ะ กองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF คือกลุ่มต่อต้านรัฐประหารนะคะที่ลุกขึ้นมาจับอาวุธเพื่อทวงคืนประชาธิปไตยโดยจากรายงานดังกล่าวเขาชี้ว่ารัฐบาลทหารเมียนมาล้มเหลวในการระดมเสียงสนับสนุนจากประชาชนเพื่อล้มรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะคะขณะที่กลุ่ม PDF ขยายตัวเกินกว่าจะควบคุมได้เพราะได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธค่ะโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการโจมตีของกลุ่มดังกล่าวจะรุนแรงมากขึ้นในปีนี้นะคะและไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเลยค่ะที่จะมั่นใจว่าทางการเมียนมาจะประสบความสำเร็จในการจัดการเลือกตั้งได้ตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลทหารเมียนมากำลังอยู่ระหว่างการจัดทำสำมะโนประชากรนะคะซึ่งคาดว่าทางการเนี่ยจะใช้ข้อมูลชุดนี้เพื่อจัดทำรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะแต่จุดรับลงทะเบียนในบางพื้นที่ก็ถูกโจมตีในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณเจชตาคุณพรวดีคะต้องจับตามองสถานการณ์นับจากนี้ให้ดีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองกลุ่มต่อต้านรัฐประหารเขาก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะไม่ยอมรับการเลือกตั้งที่จัดขึ้นโดยผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ